สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง พังฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม วันนี้ก็มาดูน้องๆเล่นกันครับผมหลังจากที่ เมื่อคืนฝนตกหนักครับ มาดูว่าน้องรุ่งจะเล่นไหมครับ โอ้ ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะ คงจะเล่นครับผม เริ่มต้นด้วยเชือกแล้วครับผม ไปดูว่าจะ มีความคึกขนาดไหนครับวันนี้หลังจากที่ฝนตกก็ อากาศก็จะเย็นนะครับ บรรดาช้างก็จะชอบเล่นนะครับถ้าอากาศเย็นๆครับ ไม่ว่าช้างเล็กช้างใหญ่ครับ ถูใหญ่เลยครับ ลากไปแล้วครับผม เอาแก้วเอาเอาเอาถอย ลากแม่แสนรักไปเลยครับ โอ้ยเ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 อ้ย เอ้ย โอ้ยติดแล้ว ดูว่าจะทำยังไงต่อ น้องๆเขาก็จะเล่นกันครับตอนนี้ แม่แม่ก็จะพากันกินใบไผ่ครับ เป็น หน่อขึ้นมาใหม่นะครับ น้องรุ่งเห็นแล้ว ของโปรด ของโปรดก็คือบ่อโคลนครับ บ่อโคลนแล้วก็ดินทรายก็จะชอบมากเลยครับผม โอ้โอ้โอ้ กำลังจะชวนพี่พอใจเล่นครับดูว่าพี่พอใจจะเล่นไหม พี่พอใจไม่เล่นแม่แสนรักเล่นเองครับ เอา กลับกลายเป็นว่าเล่นหมดเลยครับ แม่แสนรักเล่นคนเดียว ดูน้องลุงมันจะเล่นไหม ได้ยินเสียงรถบรรทุกมาก็จะอ่าหลบไปก่อนครับหลบไปก่อน ไปดักอยู่ทางนี้ดักอยู่ทางนี้อ่ะดูว่าจะเล่นไหม เออเล่นกับเชือกดีกว่า มันไม่มีหมดครับเล่นกับเชือก เอาไปกินหญ้าทางในเลยกินใบใบไผ่ทางใน ไปกันไหนกันเนาะเนี่ย ไปไหนกัน แม่เสร็จแล้วก็จะพาไป หาต้นไม้ถูนะครับ หลังจากที่เล่นโคลนแล้ว โอ้โอ้ โอ้ โอ้ น้องพอใจเริ่มเล่นกับดินทรายแล้วครับผมหลังจากเมื่อกี้ได้เล่นโคลนมา พูด พูดปั๊บก็ หยุดเล่นเลยครับ ทักของเขาทักเขาไม่ได้ครับ ต้องให้เขาเล่นเอง ไปไหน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  ไปไหนเอ่ยไปไหน ไปไหน จะไปไหนเอ่ยไปไหน จะไปไหนอ่ะ กำลังเรียกพี่พอใจมาด้วยครับ มาอยากเล่นคนเดียวครับ เล่นกับ ชวนพี่พอใจมาเป็นเพื่อนอ่ะ อ่ะ พี่พอใจไปเล่นกับหนูไหม เล่นกับหนูสนุกนะ พี่พอใจไม่ ไม่เอาครับ พี่พอใจพาหนีกลับเลย แม่แม่ยืนทำอะไรอยู่เนาะ ฮะ ยืนทำอะไร โอ้ ขี้โคลนเต็มตัว เล่นด้วยคงไม่ไหวหรอกพี่พอใจเอ้ย <laughs> ขี้โคลนเต็มตัวเลย อ่ะ เอามาชวนเล่นบ่ ชวนเล่นโอ้ไม่ไหวไม่ไหว ขี้โคลนเต็มตัวเลยขี้เกียจอาบน้ำตั้งแต่เช้า โอ้โห ไม่ชวน ชวนแล้วไม่เล่นเตะดินใส่เลยครับ ขาหลังเตะใส่เลย เออ อืมอืม <laughs> ชวนชวนเล่นครับชวนเล่นพี่พอใจชวนเล่น เล่นไหมไม่เล่น ไม่เล่นเดี๋ยวจะเตะดินให้เปื้อนเลยโอ้ อ่าพี่พอใจชวนเล่นแล้ว นี่มาทำไมชวนเล่นบ่ ชวนเล่นไหมอ่ะ อ่ะชวนเล่นชวนยังไงชวนยังไงอ่ะ อ่ะ ชวนเล่นอ่ะชวนยังไงอ่ะลองชวนดูสิ ชวนยังไงอ่ะ อ่ะชวนชวนนะ อืม อ่ะชวนวิ่งเล่นมา ชวนวิ่งเล่น ชวนยังไง ยืนอยู่เฉยๆวะ นู่น โอ้โห ดูพี่พอใจอยู่นู่น พี่พอใจเล่นแล้วเริ่มเล่นแล้วชวนพ่อเล่นด้วยไม่เล่น แม่แสนรักก็เล่นเชือกแล้วครับ โอ้โอ้ พี่พอใจก็เล่นดินใหญ่เลยครับดินทราย อ่ะเล่น ครับก็ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ พังฟ้าใส Family ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ